โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการ โอนรถนะครับ โอนหรือเรียกว่าโอนลอยนี่แหละนะครับ ก็คือรถเป็นชื่อของผมนะ เคสของผมนะ รถเป็นชื่อน้องสาวผม ผมจะโอนมาเป็นชื่อตัวเองนะครับ ก็ เอกสารที่ต้องเตรียมแล้วก็จะไปโอนที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะจะไปโอนรถใช่ไหมแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรค้นหาข้อมูล แล้วก็รู้ว่าอ่ะมันต้องใช้อะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่นั่นก็คือ เล่มเขียวนะครับ ก็คือเล่มตัวจริงนี่แหละนะครับ เล่มที่เป็นคู่มือจดทะเบียนอะเล่มเขียวนะของมอไซค์อะ แล้วก็มีใบคำร้องจากขนส่งนะครับสองใบคำร้องจากขนส่ง สามารถดาวน์โหลดได้หรือไปขอให้ตลออ่ะเขาปริ้นให้ก็ได้ แล้วก็จ่ายเงินเขาหรือเขาอาจจะปริ้นให้ฟรีก็ได้นะครับ สามคือใบมอบอำนาจ ใช้สองใบกรณีที่เราไปจ้างตลอแต่ถ้าเราไปด้วยตัวเองก็คือใช้แค่ใบเดียว ก็คือมอบอำนาจจากเจ้าของรถคนเดิมมาให้เราไปทำการโอนนะครับ ใบมอบอำนาจ สี่ก็คือสำเนาสำเนาของผู้โอนก็คือเจ้าของรถกับสำเนาของเราก็คือผู้รับโอนนะครับ ใช้สี่อย่างนี้เล่มเขียว ใบคำร้อง ใบมอบอำนาจหนึ่งใบกรณีที่เราไปเอง แต่ว่าใช้สองใบกรณีที่เราให้ตลอหรือ พวกรับจ้างโอนไปโอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสำเนาของผู้โอนนะครับ ก็คือเจ้าของรถกับผู้รับโอนก็คือของเรานะครับอ่ะทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมอะเตรียมเอกสารครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ จะ ไปให้ตลอ ก็คือแถวบ้านผมมีตลอเยอะนะครับ จะให้เขาโอนให้แล้วก็ ไปถึงเอาเอกสารยื่นให้เขาเขาก็บอกมาว่า อ่าค่าบริการเพื่อนๆให้ทายให้ทายเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยบาท ผมโอ้แม่เจ้า พันสามร้อย มันเกินโควต้ารายได้ที่เราหาได้อะนึกออกไหม หรือใครใครเคยไปโอนที่ไหนมาลองบอกมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คือ หนึ่งพันสามร้อย นี่คือรถมอไซค์นะผมก็ไม่รู้ว่ารถใหญ่เขาเท่าไหร่นะหรือว่ามันราคาประมาณไหนแต่ว่าตลอไม่น่าจะหนีกันมากนะครับ แล้วระยะเวลาที่เขาบอกผมอะคือประมาณสามอาทิตย์นะถึงจะได้ว่าเฮ้ยทำไมมันนานอย่างนั้น ผมก็เลยว่า อ่ะไอ้สามอาทิตย์อะไม่ว้าวหรอกผมว้าวที่ราคาค่าโอนนะครับก็เลยไปหาข้อมูลว่าถ้าเราไปเองอะเสียกี่บาทก็คือประมาณไม่เกินห้าร้อยอืมผมก็เลยตัดสินใจไปเองนะครับทีนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปถึงแล้วต้องทำยังไงบ้างนะครับไปถึงขนส่งนะผมไปถึงขนส่งประมาณเก้าโมงเพื่อนๆ เก้าโมงปุ๊บผมเดินไปที่ประชาสัมพันธ์ไปแบบไม่รู้เลยนะไม่เคยโอนไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยไปแบบคนแบบ ไม่มีข้อมูลเลยเลยแต่รู้ว่าอ่ะไปที่ประชาสัมพันธ์ อันดับแรกไปที่ประชาสัมพันธ์ยื่นเอกสารให้เขาแล้วก็บอกว่าเรามาโอนรถนะครับ พอเขาตรวจเอกสารอะไรถ้าเราเขียนอะไร อ่าตกหล่นบกพร่องเขาก็จะบอกว่าให้เราเขียนให้เสร็จให้เรียบร้อยตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ จุดที่หนึ่ง เสร็จแล้วเมื่อเราได้เอกสารที่มันถูกต้องแล้วที่เขาตรวจเรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้เราเอารถไปตรวจสภาพนะครับ ที่ด้านหลัง ก็คือเอารถไปตรวจสภาพเนี่ย เอาไปตรวจสภาพว่าเขาต้องการไปขูดหมายเลขตัวถังอ่าแล้วก็หมายเลขเครื่องนะครับ ให้เขาตรวจก็ขี่ไปข้างหลัง ไปต่อคิวตรวจ แล้วที่สำคัญคือถ้าใครใส่กระจกปลายแฮนด์หรือกระจกหลบจ่าอะไรพวกเนี้ยต้องเอากระจกเดิมใส่ไปด้วยนะ ไม่งั้นตรวจไม่ผ่านนะครับ หลังจากตรวจแล้วเขาก็จะให้เอกสารเรามา แล้วก็มายื่นตามช่องที่เขาบอกนะครับ นี่คือจุดที่ที่สองนะตรวจสภาพเสร็จ พอได้เอกสารมานะครับ เขาก็จะบอกให้เรากลับไปที่ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม อันนี้จะได้เอกสารเพิ่มมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นเป็นไอ้สกอตเทปไอ้เป็นใช่ไม่ใช่สิอะไรกระดาษกาวสีขาวอะที่เขาขูดเลขตัวถังอะนะครับ มาให้ที่ประชาสัมพันธ์ เสร็จแล้วประชาสัมพันธ์เขาก็จะตรวจเอกสารอีกรอบหนึ่งอ่ะ พอตรวจเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะให้ไปยื่นที่กองทะเบียนนะครับ ของมอไซค์พอเราไปยื่นที่กองทะเบียนเสร็จ เราก็นั่งรอเรียกชื่อนะครับ แล้วเขาก็จะเรียกเก็บเงินเรา ก็เป็นอันเสร็จพิธีแค่นั้นเอง ทั้งหมดที่ผมทำใช้เวลาระยะเวลาไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง อืม เสียตังค์ทั้งหมด สี่ร้อย ทั้งหมดรวมๆอ่ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ แยกเป็นค่าเนี่ย ค่าพวกเนี้ย ค่าเกี่ยวกับ การโอนเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้วก็อากรสแตมป์ สิบห้า บาท รวมแล้วเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงครึ่ง อันนี้ผมก็ถ่ายมาได้ส่วนหนึ่งนะ อันเนี้ย อันนี้รอ รอเขาเรียกนะครับ ตอนเอารถมาให้เขาตรวจสภาพ เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากนะ เขาแค่ขูดหมายเลขตัวถังไปนะครับ แต่เขาไม่ให้ถ่าย ผมก็เลยถ่ายได้ ถ่ายขั้นตอนทั้งหมดไม่ได้ แล้วก็เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ดูเวลาที่มุมซ้ายล่างเห็นไหม สิบโมงนิดๆนะครับ อืม ก็คือดีกว่าไปเอง ถ้าเรามีเวลาสักสองไม่ถึงสองชั่วโมงหรือสองชั่วโมงเนี่ย เออ มันก็คุ้มกว่าที่ว่าเราจะต้องไปเสียพันสามประหยัดไปได้เก้าร้อยกว่าบาท ก็เกือบพันอ่ะ เออ ถ้าไปจ้างเขาต่อพันสามผมว่ามันไม่ไหวอ่ะ สำหรับใครที่จะไปต่อเองก็เตรียมเอกสารให้ครบ แล้วก็สามารถไปทำได้แบบผมเลยเนี่ย ผมก็พกกระจกไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมใส่กระจกปลายแฮนด์ใช่ไหม พอเสร็จแล้วผมก็มา ใส่น็อต แล้วก็ใส่ตัวจับโทรศัพท์คืนเหมือนเดิม นะครับ นี่ ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครจะไปโอนไปอะไรก็เตรียมเอกสารให้ครบนะครับ เล่มเขียวเล่มจริงนะ ไม่ใช่สำเนานะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ